สวัสดีครับพบกับผมบอลสูงต่ำพารวยเช่นเคยนะครับ ยังไงก็ขอฝากกดติดตามช่อง YouTube เว็บไซต์ Thscore ด้วยนะครับ ก็เราจะมาวิเคราะห์บอลนะครับเป็นคู่เกทเฮดนะครับคู่ที่ 2 ของสเต็ปเรานะครับ ก็เราจะไปดูนะครับเรทราคาสูงก็อยู่ที่ 3 ลูกนะครับ เจ้าบ้านวันนี้นะครับต่อลูกควบลูกครึ่งนะครับเกทเฮดนะครับ อยู่อันดับ 1 นะครับเดี๋ยวผมจะไปดูสถิตินะครับ เจ้าบ้านเกทเฮดนะครับอยู่อันดับ 1 นะครับแข่ง 27 นะครับชนะ 19 เสมอ 3 แพ้ 5 นะครับ ได้ถึง 59 ลูกนะครับเสีย 31 นะครับ ส่วนเยือนนะครับฟาสเลเซลติกนะครับก็อยู่อันดับ 22 นะครับแข่ง 25 นะครับชนะ 4 เสมอ 6 แพ้ 15 นะครับได้ 22 เสียถึง 57 ลูกนะครับ วันนี้เรทราคาก็อยู่ที่ 3 ลูกนะครับ ฟาสเลเซลติกนะครับ สถิติที่พบกันนะครับก็เป็นบอลสูงนะครับจาก 5 นัดนะครับก็เป็นบอลสูงถึง 4 นัดนะครับสถิติที่พบกันนะครับ ส่วนเกทเฮดนะครับ 5 นัดล่าสุดนะครับก็เป็นบอลสูงนะครับ 4 นัดนะครับ มีต่ำเพียงนัดเดียวนะครับจาก 5 นัดนะครับ ส่วนทางเยือนนะครับก็เป็นบอลสูงนะครับจาก 5 นัดนะครับก็เป็นบอลสูง คือสูง 3 ลูกทั้ง 5 นัดนะครับมี 3 ลูกขึ้นนะครับ ถ้านับเป็น 10 นัดนะครับก็เป็นบอลสูงนะครับ9 นัดด้วยกันเลยนะครับ ทีมเยือนนะครับ ดังนั้นนะครับคู่ที่ 2 ของเรานะครับเกทเฮดนะครับผมก็ฟันธงให้อยู่สูง 3 นะครับจากสถิติ ที่พบกันนะครับเจ้าบ้านต้องการแต้มแน่นอนนะครับจากฝูงวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปวิเคราะห์คู่ที่ 3 นะครับเชลซีนะครับ